เดี๋ยวเราจะมารีวิวถนนริมคลองนะครับ นี่มาดู ต้นคูณดอกคูณสวยๆแล้วก็ดอกหางนกยูงนะครับ นี่เห็นไหมแดงๆเนี่ยสีแดงๆนี่คือดอกหางนกยูงนะ นี่สวยไหมทุกคน แดงเต็มต้นก็คือจะออกจะออกดอกออกดอกช่วงเนี้ยช่วงเดือนเมษานี่แหละพร้อมกันกับดอกคูณเราก็จะพบเจอแล้วก็ได้เห็นดอกคูณแล้วก็ดอกหางนกยูงเนี่ยในช่วงช่วงเดือนเมษานะครับ ถ้าเดือนอื่นๆเราก็จะไม่เห็นแล้วส่วนใหญ่ก็จะออกในช่วงเดือนนี้ช่วงสงกรานต์ เห็นมองเห็นเหลืองแต่ไกลเลยนะ โอ้ต้นนี้นี่ ต้นนี้นี่ดอกเยอะมากดูทุกคนต้นนี้สวยมาก เดี๋ยวให้ดูต้นนี้นะ ต้นนี้สวยมาก เห็นไหมทุกคน ตอนนี้ฟ้าจะครึมๆนิดหน่อย มีฝนลงเม็ดปล่อยๆ เห็นไหมเวลาดอกเขาร่วงเต็มพื้นเหลืองอลามเลย บรรยากาศดีนะทุกคน เย็นสบาย เห็นไหมเห็นท้องฟ้าไหมครึ้ม ก็จะมีต้นคูณแล้วก็ต้นอ่าดอกหางนกยูงเนี่ยจะมีปลูกเป็นระยะระยะตลอดตลอดทั้งเส้นเส้นนี้เลยนะคะเส้นคลองเนี่ย เรียบคลองนี้ไปเนี่ย นี่เดี๋ยวทุกคนทุกคนมาดูอะไรเนี่ยนี่นี่นี่จะเป็นดอกแคป่านะทุกคนแคป่ากินได้เอาไปลวกจิ้มหรือว่ากินกับส้มตำเนี่ยอร่อยเลย นี่นะฮะนี่ นี่ทุกคนเนี่ยดอกเขาจะเป็นอย่างนี้นะเอาเอาไป กินดิบก็ได้ หรือว่าจะเอาไปต้มไปลวกลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะหรือจะกินดิบแบบแบบสดๆอย่างเงี้ย สดๆอย่างนี้นะครับทุกคนเอาไปกินกับส้มตำ อร่อยเลยแหละ หรือว่าหรือว่าจะเอาไปลวกลวกเสร็จแล้วนี่ก็เด็ดเอาแต่ช่วงก้านมันตรงเนี้ยก้านก้านแข็งตรงนี้นะเอาไปผัดน้ำมันหอยนี่ขอบอกเลยว่าเด็ดอร่อยจริงผมทำมาแล้ว อร่อยจริง อร่อยจริงนะทุกคนนี่เราเก็บแบบธรรมชาติเลยอยู่ริมคลอง เก็บแบบสดๆธรรมชาติ นี่นะทุกคน เห็นไหมเยอะเลยเห็นไหมทุกคนเนี่ย นี่ นี่นะทุกคน นี่เห็นไหมเยอะเลยเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูต้นเขานะครับต้นเขา นี่นะ นี่ต้นเขาก็จะสูงต้นเขาจะสูงมาก จะ จะปลูกอยู่ริมฝั่งคลอง ต้นดอกแคนะนู่นๆไอ้นู้นจะเป็นต้นตาลแต่ว่าจะเป็นตาลตัวผู้นะทุกคนเห็นไหมสังเกตที่ว่าเขาจะไม่มีลูกนะเขาจะมีแต่เขาจะมีแต่งวงเห็นไหมสังเกตว่าต้นตัวผู้เนี่ยจะมี จะมีแต่งวงเห็นไหมทุกคนนะ คืออันนี้เขาจะไม่มีไม่มีลูกออกมานะถ้าอันนี้คือต้นต้นตาลตัวผู้ สังเกตจาก สังเกตจากที่เขามีงวงถ้าเป็นตัวเมียเขาก็จะมีลูกออกมาเลยจะไม่มีงวงแบบนี้นะ อ่าต้นมะขาม มีนกอยู่ด้วย บรรยากาศดีนะทุกคนดูดูท้องฟ้า ก็จะครึ้มนิดหน่อยฝนจะฝนเริ่มจะตก ตกไปตกไปช่วงหนึ่งแล้วเมื่อคืนนี้ก็ตกแรงมาก นี่เห็นไหมทุกคนเนี่ยเวลาเขาร่วงเนาะดอกเขาร่วงลงมาเนี่ยบางทีเขาก็ตกค้างอยู่บนกิ่งเนี่ยกว่าแล้วกว่าเขาจะตกลงพื้นเนาะ เนี่ย เห็นไหม ดอกแคนี่เขาจะร่วงร่วงตอนเช้าๆนะตอนกลางวันนี่ไม่ร่วงแล้วนะจะร่วงช่วงกลางคืนดึกๆตีสี่ตีห้าถึงถึงหกโมงเช้า เขาจะเริ่มร่วงร่วงลงมาแล้วจากต้น นี่เห็นไหมทุกคน เห็นไหมนี่ ดอกเขานี่คือร่วงแล้วนะแต่ว่าค้างอยู่บนกิ่ง เยอะเลย